สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องKOMNA Channel นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะหนังสือการ์ตูนดาบพิฆาตอสูรนะครับ คือปกติแล้วเวลาที่ผมทำการ์ตูนเรื่องใหม่เนี่ย ผมจะต้องมา เรียกว่าไง มารีวิวหนังสือการ์ตูนมาบอกความรู้สึกหลังจากที่ได้อ่านการ์ตูนเรื่องใหม่ของผมครั้งแรกอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งดาบพิฆาตอสูรผมก็เพิ่งอ่านนะ แต่ก่อนที่ผมจะทำคลิปนี้ผมดันทะลึ่งทำเป็นแบบ spoil พวกดาบพิฆาตอสูรไปก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะ ข้ามขั้นตอนไปนิดนึงนะ เฮ้ยอย่าลนเด็กนะ คือข้ามขั้นตอนไปแล้วนะ เป็นเพราะว่าคือดาบพิฆาตอสูรคือมันสนุกมาก เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอ่านแล้วแบบสนุกรวบรวมข้อมูลเสร็จแล้วทำเป็นคลิป spoil อะไรออกไปก่อนเลยนะครับแล้วก็มาทำคลิปรีวิวทีหลังนะแล้วดันทะลึ่งทำไปหลายคลิปแล้วด้วยนะไอ้พวกคลิป spoil นะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูภาพรวมของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับว่าเป็นการ์ตูนแนวไหนการ์ตูนสไตล์ไหนนะ คือการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ย ความรู้สึกผมนะมันจะเป็นความรู้สึกแบบการ์ตูนพวกการ์ตูนยุค 90 น่ะเป็นการ์ตูนที่ story ไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้มีเงื่อนไขไม่ได้มีการหักมุมอะไรนะ จะเป็นการดำเนินเนื้อเรื่องแบบตรงๆเลยนะครับผมรู้สึกว่าการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรเนี่ยมันจะมีความคล้ายกลิ่นอายของการ์ตูนเรื่อง คนเก่งทะลุโลกนะครับอารมณ์มันจะคล้ายๆอย่างนั้นนะครับแต่เป็นการ์ตูนที่สนุกมากนะ story คร่าวๆของการ์ตูนเรื่องนี้คือมันจะเป็นการเล่าเรื่องย้อนยุคนะครับในช่วงยุคไทโชนะก็ยังเป็นยุคที่แบบไม่ได้มีความเจริญรุ่งเรืองอะไรไงมันเป็นแบบยุคเก่าอะไรประมาณนั้นนะแล้วในยุคนั้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพวกปีศาจเกี่ยวกับพวกอสูรนะพอเปิดเรื่องมาเนี่ยปรากฏว่าครอบครัวของพระเอกซึ่งก็คือทันจิโร่เนี่ย โดนอสูรแดกเรียบนะครับผมตายกันทั้งครอบครัวนะครับเหลือน้องสาวของเขาคนเดียวก็คือเนซึโกะที่ถึงแม้ว่าจะโดนอสูรทำร้ายแต่คือเนซึโกะเนี่ยยังไม่ตายนะครับแต่ว่าเนซึโกะเนี่ยกลับกลายเป็นว่าถูกทำให้เป็นอสูรนะครับก็เลย ทำให้ทันจิโร่เนี่ยต้องหาวิธีที่จะช่วยน้องสาวของตัวเองนะครับก็เป็นคนสุดท้ายของครอบครัวที่เหลืออยู่นะครับจะต้องหาวิธีแก้นะครับที่จะทำให้น้องสาวเนี่ยเปลี่ยนจากอสูรกลับมาเป็นมนุษย์ธรรมดานะครับก็ไล่ฆ่าไล่ปราบอสูรอะไรกันไปนะครับก็เป้าหมายคืออยากจะทำให้น้องสาวกลับมาเป็นมนุษย์นะครับแล้วก็ไล่ปราบอสูรนะเพราะว่าอสูรมันออกอาละวาดไงนะไม่อยากจะให้คือทันจิโร่เนี่ยก็ไม่อยากจะให้ใครมารับเคราะห์เหมือนกับครอบครัวของเขานะ story ก็จะเป็นแบบนั้นตรงๆชัดเจนนะครับแล้วก็ดำเนินเนื้อเรื่องโดยมีพื้นฐานอย่างนี้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับปราบอสูรปราบอสูรแล้วก็ปราบอสูรนะ เป็น story ที่แบบเนี่ยพอเปิดต้นเรื่องมาเป็นยังไงนะครับตามดำเนินเนื้อเรื่องมาเป็นอย่างนั้นเลยนะแต่คือด้วยความสนุกของการ์ตูนประเภทยุค 90 อ่ะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีหักมุมเว้ยแต่เราจะเห็นลำดับขั้นการพัฒนาของตัวละครเอกแล้วศัตรูที่จะต้องเจอในตัวต่อๆไปเนี่ยมันจะเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นนะครับพระเอกก็จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะเพื่อที่จะไปต่อสู้กับศัตรูที่เก่งขึ้นอะไรไปด้วยนะแล้วเนื่องด้วยมันเป็นการ์ตูนที่ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากเนื้อเรื่องมันจะค่อนข้างกระชับไม่มีความยืดเยื้อไม่มีการเล่าอะไรที่มันน่าเบื่อครับทุก story ทุกตอนที่ออกมาเนี่ยมันจะกระชับแล้วก็ตรงประเด็นตลอดนะครับทำให้เนื้อหาของการ์ตูนแต่ละตอนเนี่ยมันจะเป็นการดำเนินเนื้อเรื่องแบบเนื้อตลอดเลยนะครับถ้าจะให้เปรียบเทียบคือยกตัวอย่างอย่างการ์ตูนเรื่องวันพีชอย่างเงี้ยวันพีชจะเป็นการ์ตูนยาวถูกไหมนะบางครั้งการเล่าเรื่องของการ์ตูนวันพีชเนี่ยมันก็เล่าแบบครึ่งๆกลางๆไว้ก่อนนะครับคือเล่าแล้วก็ยังไม่เคลียร์ทีเดียวทิ้งปมเอาไว้นะครับพอทิ้งปมเอาไว้ให้เนื้อเรื่องดำเนินไปประมาณ2ปี3ปีค่อยมาเคลียร์ปมไอ้เรื่องที่เคยอธิบายทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะครับซึ่งบางครั้งก็จะมีคนบ่นเกี่ยวกับเรื่องนี้ของการ์ตูนวันพีซเหมือนกันว่าบางทีเนี่ยเนื้อเรื่องมันยาวนะครับว่าบางทีเนื้อเรื่องมันยาวแม่งมีการย้อนอดีตนะครับเคยตั้งปมไว้แล้วก็ไปเฉลยปมบางอย่างในฉากย้อนอดีตอะไรพวกนี้นะคนก็จะมองว่าโหทำไมเนื้อเรื่องมันกำลังจะเดินไปข้างหน้าแล้วก็ย้อนอดีตจะเดินไปข้างหน้าแล้วก็ย้อนอดีตอะไรพวกนี้นะคนบางคนไม่ชอบนะครับแต่นี่ก็คือแล้วแต่ความชอบแต่ในการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรจะไม่มีเหตุการณ์อย่างนั้นครับเนื้อเรื่องทุกอย่างที่ดำเนินไปตรงประเด็นเป๊ะเป๊ะเป๊ะเข้าเนื้อเรื่องเข้าประเด็นตลอดนะไม่มีการยืดเยื้ออะไรทั้งสิ้นนะมันกลายเป็นการ์ตูนสั้นที่ไม่น่าเบื่อและที่ผมชอบเลยแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็น signature ของการ์ตูนเรื่องนี้คือ story ของตัวละครหลักๆทุกตัวอ่ะเขาจะมีเบื้องหลังมีปูมหลังที่มีเป็นความดราม่าครับแล้วผมชอบมากความดราม่าคือมันน่าสงสารนะไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งพระเอกนะที่เป็นพวกฝ่ายพิฆาตอสูรหรือฝ่ายอสูรเองนะแต่ละตัวเนี่ยจะมีปูมหลังมีความดราม่าในช่วงตอนที่เขาเป็นมนุษย์ธรรมดาด้วยกันทั้งนั้นครับถ้าอย่างพวกหน่วยพิฆาตอสูรพวกนี้นะทุกคนเนี่ยก็เคยเป็นมนุษย์ธรรมดามาก่อนนะครับเป็นชาวบ้านธรรมดาอะไรพวกนี้นะแต่พวกเขาก็คือมีปมนะครับว่าครอบครัวคนรักคนใกล้ชิดแม่งโดนอสูรแดกนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยต้องแบบตกระกำลำบากนะครับไม่เหลือใครแล้วโดนอสูรทำร้ายก็เลยเข้าร่วมหน่วยพิฆาตอสูรเพื่อที่จะมาคอยปราบอสูรไม่ให้ใครที่ต้องมารับเคราะห์อะไรแบบพวกเขานะครับส่วนฝั่งอสูรเองแม่งก็มี story เว้ยแม่งก็มีความดราม่าคือพวกอสูรเนี่ยตอนที่พวกเขาเป็นมนุษย์อ่ะพวกเขาก็คือแบบบางทีก็เป็นคนยากจนแร้นแค้นมีปมในอดีตอะไรพวกนี้นะแล้วพอพวกเขาตายไปพวกเขาก็ถูกเปลี่ยนให้เป็นอสูรโดยราชาอสูรที่มีชื่อว่ามุซันนะทำให้เขาก็คือไม่ตายแล้วนะครับเปลี่ยนจากมนุษย์กลายเป็นอสูรแล้วก็มารับใช้คำสั่งของมุซันเนี่ยซึ่งโหพวกความดราม่าของฝั่งอสูรเนี่ยผมอ่านผมยังสงสารเลยว่าทำไมมันน่าสงสารอย่างนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นอสูรแล้วแบบเป็นตัวร้ายนะผมเองยังเกลียดไม่ลงเลยเพราะคือมันก็น่าสงสารแล้วก็รู้สึกเห็นใจด้วยนะเพราะว่า มันก็ไม่ใช่ว่ามันอยากจะเป็นอสูรอะไรของมันเองนะถูกไหมมันก็เป็นมนุษย์ธรรมดาที่มันถูกเปลี่ยนให้เป็นอสูรนะผมแล้วมันก็ต้องมาเป็นตัวโกงมาเป็นตัวร้ายนะก็น่าสงสารเหมือนกันนะผมแล้วคนเขียนเนี่ยคือเขาจะใส่ความดราม่าไว้แทบจะทุกตัวละครเลยครับเราก็จะเห็นเบื้องหลังของทุกตัวละครเลยนะว่าทำไมเขาถึงเป็นอย่างทุกวันนี้นะเขามีปมหลังมีปุ่มหลังในลักษณะไหนนะครับจะเป็นตัวละครที่น่าเห็นใจหมดเลยนะไม่ว่าจะทั้งฝั่งดีที่เป็นฝั่งนักล่าอสูรแล้วก็ฝั่งอสูรเองนะครับผม มันดูน่าสงสารทั้งสองฝั่งเลยนะการ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนสั้นที่เนื้อเรื่องไม่ได้ยาวอะไรมากนะครับเพราะการ์ตูนเรื่องนี้คือ4ปีจบเลยนะ4ปีจบนะครับถ้าเป็นมังงะรวมเล่มก็คือ23เล่มจบนะครับมีตั้งแต่ปี 2016 แล้วก็ตอนสุดท้ายนี่คือจบเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมในปี 2020 ปีนี้นะก็คือปัจจุบันนี้เนื้อเรื่องหลักนี้ที่เป็นเนื้อเรื่องต้นฉบับในหนังสือการ์ตูนมังงะเนี่ย 23 เล่มจบอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว 4 ปีจบถือว่าสั้นมากไม่ได้เร็วอะไรเลยนะถ้าเปรียบเทียบกับวันพันแมนวันพันแมนนี่เป็น 10 ปีนะหนังสือการ์ตูนแม่งยังไม่ทันยังไล่ตามดาบพิฆาตอสูรไม่ทันเลย <laughs> แล้วเนื้อเรื่องก็ไม่รู้จะจบยังไงด้วยการ์ตูนวันพันแมนนะคือบางคนเนี่ยที่เพิ่งจะเริ่มดูดาบพิฆาตอสูรบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าการ์ตูนมันจบแล้วเพราะว่าการ์ตูนดาบพิฆาตอสูรเนี่ยในที่มันมาดังช่วงหลังเนี่ยมันดังเพราะอนิเมะนะอนิเมะคือมันทำดีมากฉากสู้มันทำสนุกแล้วดนตรีแบบดนตรีบิ้วอ่ะเวลาที่แบบมันจะมีฉากสู้มีการซูมเข้าซูมออกดูท่าทางของตัวละครว่าจะต่อสู้ยังไงคือมันทำดีมากทำให้ของเดิมคือการ์ตูนมันก็ได้รับความนิยมระดับหนึ่งนะแต่ที่มันบูมแล้วก็พีคมากจริงๆคือมาจากอนิเมะนะพออนิเมะดังมากๆนะคนที่ดูอนิเมะแล้วชอบเขาก็จะไปย้อนซื้อหนังสือการ์ตูนรวมเล่มมาอ่านนั่นเองนะแล้วในประเทศไทยนี่ครับมันก็เพิ่งจะมีดาบพิฆาตอสูรซีซั่น1เท่านั้นเองนะครับซีซั่น2อะไรก็ยังไม่มีนะทำให้พอที่ผมทำคลิปลงไปเนี่ยคือผมก็อ่านมาจนถึงเล่มล่าสุดเล่ม19ในตอนนี้ในภาษาไทยเดทเป็นเล่ม19จริงๆมีเล่ม20แล้วแต่สั่งไปแล้วยังไม่มานะครับผมก็รอเล่ม20อยู่นะพอผมทำพวกคลิปรวบรวมข้อมูลอะไรไปเนี่ยมันก็จะเป็นข้อมูลรวบรวมอัปเดตมาจนถึงแบบตอนท้ายๆเรื่องแล้วนะคนที่ดูเฉพาะอนิเมะอ่ะเขาก็ไม่รู้เว้ย เขาก็ไม่รู้ว่าเนื้อหามันมาถึงตรงนี้แล้วอ่ะเขาก็มาดูคลิปผมแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาโดน spoil เว้ย แล้วเขาก็บ่นในคอมเมนต์ว่าโอ้โหโดน spoil อีกแล้วโดน spoil แล้วนะคือเอาว่าผมขอโทษแล้วกันนะครับมันจะเรียกว่าไงคือมันก็เป็นความสับสนพิศวงงงงวยนะเพราะว่าในอนิเมะเนี่ยมันเพิ่งจะซีซั่นแรกคือถ้าเทียบกับอนิเมะเนี่ยอนิเมะซีซั่นแรกเทียบกับในมังงะมันเพิ่งจะประมาณเล่ม7เองนะคือนิดเดียวเองนะครับผมจากที่ผมลองหาลองคำนวณดูนะถ้าเป็นอนิเมะทั้งหมดนะครับดาบพิฆาตอสูรเนี่ยน่าจะจบไม่เกิน4ซีซั่นนะครับประมาณ3ซีซั่น4ซีซั่นอะไรประมาณนี้นะครับไม่เกินนี้แน่นอนเพราะว่ามันเป็นการ์ตูนสั้นนะครับทำให้หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าผมจะทำหัวข้อการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรผมจะเขียนไว้ที่หน้าคลิปเลยนะครับว่าเป็นการ spoil ดาบพิฆาตอสูรนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่อยากเขียนคำว่า spoil หรอกนะครับเพราะว่าคือมันการ์ตูนมันจบไปแล้วกูจะ spoil การ์ตูนที่มันจบไปแล้วได้ยังไงวะคือการ์ตูนมันจบไปแล้วไงมัน <laughs> เข้าใจไหม มันจบไปแล้วแสดงว่าคนเขาน่าจะรู้ทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วว่ามันจบไปแล้วนะผมมันคงเป็นการ spoil ในสิ่งที่มันจบแล้วก็อวสานไปแล้วไม่ได้ละมั้งนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมเพราะว่าเข้าใจนะว่าคนที่รู้จักดาบพิฆาตอสูรส่วนใหญ่แล้ว 70% 80% น่ะรู้จักจากอนิเมะแน่นอนนะครับหลายๆคนคงไม่ได้อ่านมังงะนะทำให้เนื้อหาในมังงะมันก็จะล้ำหน้าจากอนิเมะไปแบบเยอะมากนะเยอะมากนะผมก็เลยโอเคไม่เป็นไรนะเพื่อความเข้าใจตรงกันนะผมจะเขียนที่หน้าคลิปไว้เลยนะว่ามันเป็นการ spoil ดาบพิฆาตอสูรนะ <laughs> อะไรเป็นการทำคลิปที่คนอ่านมังงะทั่วโลกคงจะงงน่าดูนะครับว่าบางเนื้อหาคือมันก็รู้กันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอมันจะ spoil ของมึงได้ยังไงกับเรื่องพวกนี้นะ โอเคอธิบายไว้ประมาณนี้นะอีกคำถามหนึ่งที่มีคนถามมาค่อนข้างบ่อยคือการ์ตูนซีซั่นแรกจบไปแล้วเมื่อไหร่ซีซั่น2จะมานะคือตอนนี้ ดาบพิฆาตอสูรมันกำลังจะมี The Movie ที่ฉายในโรงภาพยนตร์นะครับจะเป็น The Movie ภาครถไฟนิรันดร์นะแล้วใน The Movie เนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อหาที่ต่อจากอนิเมะซีซั่นแรกเลยนะถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูก็ไปรอดูในโรงนะรู้สึกว่าจะเข้าช่วงสิ้นปีช่วงปลายปีนะประมาณเดือนพฤศจิกอะไรประมาณนั้นนะผมเองก็กะว่าจะเข้าไปดูในโรงเหมือนกันนะคาดว่าพอ The Movie เข้าฉายในโรงเสร็จแล้วออกโรงมาสักระยะหนึ่งนะครับเนื้อเรื่องซีซั่น2แบบเต็มรูปแบบก็คงจะได้เอามาฉายหลัง The Movie อีกทีหนึ่งหลังจากนั้นนะครับพูดถึงเรื่องการออกแบบนะครับการวาดหน้าปกของการ์ตูนดาบพิฆาตอสูรหน่อยเห็นไหม ลองดูประมาณนี้นะประมาณนี้ปุ๊บเราจะเห็นว่าหน้าปกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตัวละครเดี่ยวๆนะครับเป็นตัวละครเดี่ยวๆเลยเนี่ยเห็นไหม เป็นพวกตัวละครเดี่ยวๆไม่ได้เป็นหน้าปกที่ ตรงนั้นไม่ได้เป็นหน้าปกที่สวยอะไรมากหรือมีการใส่ใจในการออกแบบอะไรมากในความรู้สึกผมนะ ว่ามันแบบวาดตัวละครแบบตัวละครเดี่ยวๆเดี่ยวๆออกมาเนี่ย นะครับผมรู้สึกว่ามันเชยเอาจริงความรู้สึกว่ามันเชยเพราะว่าที่ผมอ่านการ์ตูนดังหลายๆเรื่องเนี่ยวันพีชนารูโตะนะครับ โทริโกะหรืออะไรพวกนี้นะโดยปกติแล้วการ์ตูนดังหลายๆเรื่องหรือดราก้อนบอลอะไรพวกนี้นะครับหน้าปกอ่ะเขาจะวาดสวยกว่านี้นะในความรู้สึกผมแล้วก็หน้าปกเนี่ยมันจะสื่อไปเลยนะครับเหมือนกับเป็นการ spoil ผ่านหน้าปกไปเลยนะว่าเนื้อหาในเรื่องนะครับเนื้อหาในเรื่องเนี่ยจะมีเหตุการณ์อะไรบ้างมีตัวละครอะไรโผล่มาบ้างนะครับโดยการวาดโดยการ spoil ผ่านหน้าปกอะไรไปแล้วนะแต่คราวนี้ดาบพิฆาตอสูรเขาก็จะวาดแบบตัวเดียวโล้นๆโล่งๆอะไรไปเลยเงี้ยผมก็รู้สึกแบบขัดหูขัดตาไม่ค่อยชินอะไรสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็คือไอ้พวกตัวละครเดี่ยวๆที่เขาวาดมาในหน้าปกพวกนี้นะครับก็คือจะเป็นตัวละครที่จะมีบทบาทมีเรื่องราวในมังงะเหมือนกันนะครับในเล่มนั้นอยู่แล้วนะแต่ไม่ค่อยถูกใจผมสักเท่าไหร่นะ <laughs> ก็อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะใครถ้าเกิดว่ามองว่าแบบนี้มันสวยอยู่แล้วมันดีอยู่แล้วก็ลองบอกผมดูได้นะแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยถูกใจผมอะไรสักเท่าไหร่นะแล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่ต้องบอกนะครับอันนี้เป็นเกร็ดน่ารู้เพิ่มเติมสักนิดนึงนะครับก็คือการตั้งชื่อการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ย เขามีเขียนอธิบายในมังงะเล่มหนึ่งนะครับนี่หน้านี้นะหน้านี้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 นี่หน้านี้ครับหน้านี้เดี๋ยวมีรูปประกอบให้เอ้ยไม่ใช่ นี่หน้านี้นะครับเดี๋ยวจะมีรูปประกอบให้นะครับ คือเขา อธิบายว่าก่อนที่เขาจะได้ตั้งชื่อการ์ตูนมาเป็นเรื่องดาบพิฆาตอสูรเนี่ยเขามีคิดไว้หลายชื่อมากๆเลยนะโดยชื่อก็จะมีเรื่องราวของกลุ่มปราบมารนะเรื่องผลาญอสูรเรื่องล้างบางอสูรเรื่องดาบพิฆาตอสูร ตำนานผู้ปราบอสูรนักรบปราบมารเทพไฟผู้ล่าอสูร เท่าไฟผลาญอสูรนะครับแต่ชื่อก็บางชื่อก็ดีนะบางชื่อก็ไม่ดีก็มีนะ <laughs> ชื่อที่ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเขามาตั้งจริงๆแล้วแม่งเชยแน่นอนก็คือเท่าไฟผลาญอสูรเนี่ยอันนี้ตัดทิ้งไปเลยแม่งเชยแน่นอนนักรบปราบมารผมว่าอันนี้ก็เชยนะเรื่องราวของกลุ่มปราบมารอันนี้ผมก็ว่าเชยชื่อเท่ๆก็จะมีผลาญอสูรเนี่ยเท่อยู่ล้างบางอสูรผมก็ว่าเท่ดาบพิฆาตอสูรก็เป็นชื่อในปัจจุบันอยู่แล้วนะตำนานผู้ปราบอสูรถึงแม้ว่าจะดูเชยแต่พอไปวัดไปวาได้นักรบปราบมารโอเคพอไปวัดไปวาได้เทพไฟผู้ล่าอสูรอันนี้ก็พอไปได้อยู่นะแต่สุดท้ายแล้วนะครับพอลงที่ประชุมปรึกษากันหลายๆหัวก็มาลงเอยที่ดาบพิฆาตอสูรนะครับถ้าถามความคิดส่วนตัวของผมนะดูจากชื่อทั้งหมดทั้งมวลแล้วจากการที่ได้อ่านการ์ตูนมาเกือบจะครบทุกตอนเนี่ยเกือบจะมาตอนอวสานของมันแล้วเนี่ยดาบพิฆาตอสูรแล้วนะครับเป็นชื่อที่สอดคล้องกับเนื้อหากับเรื่องราวของการ์ตูนมันมากที่สุดแล้วนะเทพไฟล่าอสูรจริงๆแล้วชื่อมันเท่นะแต่คือ พอพูดมีคำว่าเทพขึ้นมาเนี่ยแล้วใช้พวกมนุษย์ธรรมดาเป็นตัวหลักอะไรอย่างนี้นะคำว่าเทพไฟมันอาจจะเป็นการสื่อที่ผิดประเด็นอะไรไปนิดนึงนะดาบพิฆาตอสูรแหละลงตัวสุดแล้วนะ <laughs> อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ของการ์ตูนเรื่องนี้คือด้วยความที่การ์ตูนมันกระชับนะครับไม่ได้มีการยืดเยื้ออะไรพวกนี้นะมันเจ็บจริงตายจริงอะนะครับขนาดตัวละครแบบหลักๆตัวละครที่แบบเก่งๆเป็นระดับ top ของเรื่องอะไรอย่างนี้นะครับก็ถ้าถึงเวลาตายมันก็ตายเลยนะไม่ได้มีการอ้อมค้อมเลยนะทั้งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าตัวละครเก่งๆแบบนี้เนี่ยสามารถที่จะเอาไปเก็บไว้ใช้หลายๆตอนได้นะครับให้มันอยู่ไปถึงตอนท้ายๆก็ได้นะแต่เขาไม่ได้ทำอย่างนั้นเลยคือด้วยความที่มันกระชับนะครับเขาจะให้มันตายเขาก็เอาให้มันตายกันทั้งอย่างนั้นเลยนะผมก็ยังงงเลยเฮ้ยเปิดตัวอย่างเท่ทำไมมึงตายไวจังว่าอะไรอย่างนั้นนะก็เป็นอีกอย่างนึงนะที่เป็นเสน่ห์ของการ์ตูนเรื่องนี้เหมือนกันนะมันทำให้เราช็อกว่าเฮ้ยอ้าวตายว่ะก็ดูฉีกดูกระชากอารมณ์จากการ์ตูนหลายๆเรื่องที่เคยอ่านมาเหมือนกันนะ <laughs> แต่มันก็เป็นเสน่ห์ของการ์ตูนเรื่องนี้ไปอีกแบบหนึ่งนั่นแหละนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มารีวิวนะครับหนังสือการ์ตูนดาบพิฆาตอสูรแล้วก็ความรู้สึกหลังอ่านการ์ตูนดาบพิฆาตอสูรกันประมาณนี้นะ พอเวลาทำคลิปพวกนี้เนี่ยคนจะถามมาประจำว่าหนังสือพวกนี้หาซื้อได้ที่ไหนนะเนื่องจากการ์ตูนดาบพิฆาตอสูรตอนนี้เนี่ยมันเป็นการ์ตูนที่ดังมากกระแสแรงแรงแรงแล้วก็ดีมากๆๆๆนะครับเพราะฉะนั้นครับผมเดินไปร้านขายการ์ตูนร้านไหนก็ได้ครับมันมีให้คุณซื้อแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับมันน่าจะเป็นการ์ตูนที่แบบวางขายตีคู่กับวันพีชเลยอ่ะ คุณไปร้านซื้อหนังสือการ์ตูนคุณหาซื้อได้แน่นอนนะผมไม่ต้องห่วงนะ โอเคครับผมก็รีวิวครบถ้วนอะไรประมาณนี้เนอะนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับสวัสดีครับ